สมเด็จวัดระฆังองค์ลุงคุดท่านผู้ชม นี่สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม องค์ลุงคุด เนื้อหนึบนุ่มท่านผู้ชม มีดาวน้อยเต็มองค์พระท่านผู้ชม นี่มีคราบดินเต็มไปหมดท่านผู้ชม ล้างมาเห็นดาว ดาวน้อย ดาวเคราะห์น้อยเต็มองค์พระท่านผู้ชม พระองค์นี้ ก็เลยเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม เป็นองค์ลุงคุดท่านผู้ชม เป็นองค์พิมพ์องค์ลุงคุด หาดูได้ยากท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม นี่องค์ลุงคุดท่านผู้ชม เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม องค์ลุงคุด สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม พิมพ์องค์ลุงคุดท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 พิมพ์องค์ลุงคุดท่านผู้ชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 พิมพ์องค์ลุงคุดท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม องค์ลุงคุด สวยที่สุดท่านผู้ชม พิมพ์องค์ลุงคุด เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 พิมพ์องค์ลุงคุด องค์ที่สอง หาดูได้ยากท่านผู้ชม องค์ลุงคุด สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 พิมพ์องค์ลุงคุดท่านผู้ชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม พิมพ์นี้ไม่เหมือนองค์ของลุงคุดท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 จบเพียงเท่านี้ สวัสดี